วันนี้เป็นเรื่องของผีผี ที่อยู่รอบๆหมู่บ้าน หมู่บ้านหนึ่งในสมัยนานมาแล้ว ซึ่งในสมัยนั้น แม้ว่าหลายคนจะมีคาถาอาคมอันเข้มขลัง ไว้สวดไว้ท่อง แต่คนก็ยังกลัวผี เหมือนกันกับสมัยนี้ไม่มีผิดเพี้ยนไปเลย สวัสดีครับชาว Thaisaranae ทุกท่าน ฝากกดติดตามช่อง Thaisaranae ด้วยนะครับ พร้อมกันแล้ว มาฟังกันเลยครับ ท่านผู้เฒ่านั่งพิงโคนต้นมะม่วงใหญ่ อันมีใบหนารกคลึ้ม กันแดดท้าลมตั้งตระหง่านต้นใหญ่หลายคนโอบ นั่นแสดงว่า ต้นมะม่วงต้นนี้อยู่บนโลกนี้หลายร้อยปีแล้ว ท่านเล่าให้ผมกับพี่ชาฟังว่า สมัยตอนที่ท่านเป็นเด็ก เท่าๆกับผมกับพี่ชาในตอนนั้น หมู่บ้านที่ท่านอยู่นั้น เต็มไปด้วยป่าล้อมรอบ ป่าช้าของหมู่บ้าน ชาวบ้านจะนิยมให้มีอยู่ทางทิศตะวันตกของหมู่บ้าน ท่านบอกว่า เวลามืดค่ำนั้น สมัยก่อนจะยาวนานมาก เพราะว่าหลังตะวันตกดินไปแล้ว หลายบ้านก็นอนพักผ่อนร่างกายกันเลย แสงสว่างส่วนมากจะได้จากคบใต้ขี้ยาง กับตะเกียงน้ำมันก๊าซแบบไทยประดิษฐ์ ปรับเร่งความสว่าง ด้วยการใช้มือดึงไส้ก่อนจุด หรือไม่งั้น ก็จะใช้ไม้คีบดึงไส้ขึ้นมาตามความต้องการ ในตอนกลางคืนนั้น ท่านจำได้ว่า เวลาดึกๆมักจะได้ยินเสียงแปลกๆ อย่างเช่น เสียงเหมือนกับผู้หญิงร้องไห้ คือฮือฮือฮือแล้วก็มีเสียงสะอื้นด้วย ได้ยินอย่างถนัดชัดเจนเลยทีเดียว ได้ยินหลายครั้ง พอเช้ามาถามคนบ้านใกล้ๆ ที่คาดว่าน่าจะได้ยินถนัดชัดเจนเหมือนกัน แต่ปรากฏว่า พวกเขาไม่ได้ยิน ทั้งที่เสียงนั้นก็ไม่ได้ดังตอนดึกมากไร เพราะเสียงที่ท่านได้ยิน มันก็ดังชัดเจนในความเงียบของราตรีกาลในสมัยก่อน ที่ไม่มีเสียงอื่นใดเจือปนเลย บ้านแถวนั้นท่านมั่นใจว่าจะต้องได้ยินอย่างแน่นอน เสียงร้องไห้นี้ ท่านบอกได้ยินบ่อยเหมือนกัน วันเว้นวัน บางครั้งก็ไม่เว้นวันเลย แต่ร้องไม่นานนะครับ เหมือนแค่ร้องไห้สะอึกสะอื้นแค่ครั้งเดียว แล้วมีคนมาปลอบ แล้วก็หยุดร้องประมาณนี้ครับ ท่านผู้เฒ่าบอกว่า ท่านนอนฟังเกือบทั้งคืน เคยกระซิบถามแม่ของท่าน แต่ก็โดนเอ็ดไปว่า ได้ยินเสียงไรกลางค่ำกลางคืน อย่าทักสิบักขำ ตั้งแต่นั้น ก่อนนอน ท่านจึงนอนฟังเสียงร้องไห้นี่ก่อนหลับทุกครั้ง แล้วท่านก็จะมาสะดุ้งตื่นตอนดึกๆอีกรอบ น่าจะประมาณสักเที่ยงคืน ตีหนึ่งประมาณนี้ได้ เพราะว่าสมัยนั้นไม่มีนาฬิกา อนุมานเอาว่าน่าจะประมาณเวลานี้ แต่ส่วนใหญ่การอนุมานเวลาในสมัยก่อน จะไม่คลาดเคลื่อนมากนัก จะอยู่ในเวลาใกล้เคียงกัน เสียงที่ท่านได้ยินตอนดึกๆนั้นก็คือ เสียงเหมือนคนขี่ม้าควบเดิน เสียงดังกรุบกรับ กรุบกรับ มีเสียงหายใจของม้า เบาๆแต่ไม่ดังมาก ไม่นานจากนั้น ก็มีเสียงของคนเดินเป็นเหมือนขบวนแห่เลย เดินตามกันมา ความรู้สึกตอนนั้น เหมือนกับว่าเดินผ่านหน้าบ้านไปเลย ผู้เฒ่าบอกว่า เสียงนี้ไม่ได้ยินแค่ท่าน บ้านใกล้เคียงก็ได้ยินด้วย เพราะตอนแรกที่ได้ยินเสียงนี้ใหม่ๆนั้น ชาวบ้านที่มีบ้านอยู่แถวๆนั้น เช้ามาก็ถามกันหลายคนว่า เมื่อคืนได้ยินเสียงอะไรหรือเปล่า ลุงคงบ้านหลังถัดไปจากผู้เฒ่าก็ตอบว่า เสียงขบวนแห่ใช่ไหม ลุงสาก็พยักหน้า ใช่ เหมือนแห่ผ่านหน้าบ้านเราไปเลย เสียงแห่ขบวนนี้จะได้ยินในวันโกนวันพระที่เป็นวันพระใหญ่เท่านั้น นั่นคือเดือนละสองครั้งที่ท่านผู้เฒ่าจะได้ยินเสียงแห่ขบวนนี้ ซึ่งชาวบ้านและผู้เฒ่า ก็ไม่รู้ว่าเป็นเสียงแห่ของขบวนอะไร ท่านเล่าว่า อยากจะลุกขึ้นมาแอบดู แต่กลัวจะทำให้ตนเองไม่สบาย หรือถ้าเห็นอะไรที่ไม่ควรเห็น อาจจะเป็นบ้าเป็นบอไปเลยก็ได้ จึงได้แต่นอนฟังอยู่อย่างนั้น จนล่วงเลยไปเป็นสิบสิบปีเลยทีเดียว ในป่าท้ายหมู่บ้านของท่านนั้น ไม่ใช่จะได้ยินแค่เสียงเท่านั้น แต่ว่าสิ่งที่ชาวบ้านเห็นกันบ่อยๆก็คือ หญิงสาวชุดดำ ชุดดำในที่นี้ก็คือ ผ้าถุงสีดำกับเสื้อแขนกระบอกแขนยาวสีดำ ชาวบ้านจะเห็นหญิงชุดดำนี้ก่อนวันโกนวันพระเหมือนกัน หลายคนบอกว่า เห็นหญิงสาวผมยาว ชุดดำคนนี้เดินอยู่ในป่า บ้างก็บอกว่าเดินอยู่ชายป่าไม่นานก็หายไป บางคนบอกเห็นยืนอยู่เฉยๆ แล้วก็หายไป ชาวบ้านเห็นกันหลายคนอยู่ในบริเวณป่ารอบหมู่บ้าน แต่พวกเขาก็ไม่รู้ว่าหญิงสาวชุดดำคนนี้เป็นใคร แต่การเห็นหญิงชุดดำนี้ก็มิได้มีเรื่องราวใดๆเกิดขึ้นในหมู่บ้าน เพียงแต่ว่าชาวบ้านเห็นเธออยู่บ่อยครั้งก็เท่านั้น งูใหญ่หางด้วนท้ายหมู่บ้าน ผู้เฒ่าเล่าว่า ในป่ารอบๆหมู่บ้านเป็นป่าทางทิศตะวันออก ทิศเหนือ และทิศตะวันตก จะมีผู้คนเห็นงูหางด้วนบ่อยครั้ง ที่บอกว่าหางด้วนนั้นก็เพราะว่า ตรงส่วนหางนั้น ถ้าเป็นงูตัวอื่นๆ จะเล็กเรียวแหลมลงไป แต่งูใหญ่ตัวนี้จะตรงเกือบเสมอกันลงไปเลย ไม่ได้เล็กๆลงเหมือนงูตัวอื่นๆ แล้วส่วนหางก็จะเป็นส่วนที่ใหญ่เกือบเท่าลำตัว เล็กกว่าก็เล็กน้อยเท่านั้น ลักษณะของมันจึงเป็นเหมือนงูหางด้วน งูตัวนี้แถวนั้นเรียกสิงดง หรือจงอางตัวผู้นั่นเอง คนที่เจอกับงูใหญ่ตัวนี้ ส่วนใหญ่แล้วก็คือคนที่เข้าไปหาหน่อไม้ หาเห็ด เมื่อเจอกับเจ้างูตัวนี้ ชาวบ้านหลายคนถึงกับวิ่งกันป่าราบ ไม่สบายไปหลายวันเลยทีเดียว ตอนที่ข้าเจอมัน ตอนนั้นข้ากำลังลอดเข้าไปหาหน่อไม้ ตอนแรกข้านึกว่าขอนไม้ เพราะมันเป็นสีดำๆ นิ่งสนิทไม่ไหวติง แต่พอข้าแหวกหญ้าเข้าไปเท่านั้นแหละ มันก็ยกหัวขึ้น ท่วมหัวของข้าเลย ข้าตกใจแทบช็อกตาย ไปในบัดเดี่ยวนั้นเลย มันแผ่แม่เบี้ย จ้องมองข้าตาแดงก่ำ ตอนนั้นข้าก็คิดได้อย่างเดียวว่า วิ่ง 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 กว่าขาเจ้ากรรมของข้าจะพาข้าวิ่งออกมาจากตรงนั้นได้ ข้าก็คิดว่ามันนานเป็นปีเป็นชาติเลย พอวิ่งได้ก็วิ่งเข้ามาที่หมู่บ้าน ถึงหมู่บ้านก็วิ่งเข้าไปในบ้าน ลูกเมียของข้าถาม กว่าจะคุยกันรู้เรื่อง ก็นานกันเลยทีเดียว ลุงอ่ำเล่าให้ชาวบ้านฟัง ถึงเหตุการณ์ที่ท่านเจองูสิงดงหางด้วน ลุงอ่ำเล่าให้ชาวบ้านฟัง ถึงเหตุการณ์ที่ท่านเจองูสิงดงใหญ่ หางด้วนตัวนั้น แล้วยังมีอีกหลายคนที่เจอเจอกับงูสิงดงใหญ่ ตัวดำมะเมื่อมนั้น ที่ต้องวิ่งกระเจิดกระเจิง กลับเข้าหมู่บ้าน จนบางคนก็จับไข้อยู่หลายวันเลยทีเดียว แต่งูใหญ่ตัวนั้นไม่เคยทำร้ายใครเลย แม้แต่คนเดียวเหมือนกัน ในหมู่บ้านของท่านผู้เฒ่า จะมีเหตุการณ์แปลกๆเกิดขึ้น ก่อนที่จะมีคนในหมู่บ้านตายไป นั่นก็คือ ก่อนจะมีการตายเกิดขึ้นที่หมู่บ้าน ตอนกลางคืนชาวบ้าน จะได้ยินเสียงคนร้องกู่ เหมือนตอนที่เราเข้าไปในป่า แล้วกู่หากันนั่นคือ วู้ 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 เป็นเสียงแบบนี้ แต่เสียงกู่นั้นจะรับกันเป็นทอดทอด ทางขวาที ซ้ายที หน้าที หลังที ประมาณนี้ครับ นานพอสมควร ต่อมาอีกประมาณคืนเดียว ในหมู่บ้านก็จะมีคนเสียชีวิตลงเลย ซึ่งมันก็เป็นเรื่องที่แปลกประหลาดอยู่เหมือนกัน ดังนั้นเมื่อชาวบ้านได้ยินเสียงกู่ร้องนี้ ก็จะรู้ได้เลยว่าต้องมีคนตายแน่ๆ บางทีก็อาจจะรู้ได้ว่าเป็นใคร เพราะถ้าในหมู่บ้านมีคนป่วยหนักอยู่ ก็น่าจะเป็นคนคนนั้นแน่ๆ แต่ถ้าไม่มีใครป่วยอยู่เลย ชาวบ้านก็จะเป็นกังวลว่า จะเป็นใครที่ตาย เพราะได้ยินเสียงร้องกู่รอบๆหมู่บ้านแล้ว เช้าวันต่อมา ก็จะมีคนตายอย่างแน่นอน คนที่ตายนอนหลับตายก็มี ที่เรียกว่าไหลตายไปก็หลายครั้ง ชาวบ้านก็สันนิษฐานว่า เสียงกู่นี้ เป็นเสียงร้องเรียกขวัญ เรียกวิญญาณของภูตผีปีศาจ ก็อาจจะเป็นได้ เรื่องแปลกๆอีกอย่างที่เกิดขึ้นในหมู่บ้านของท่านก็คือ ในวันพระ ไม่ว่าจะเป็นข้างแรมหรือข้างขึ้น สิบสี่ สิบห้า ค่ำของทุกเดือน ชาวบ้านจะได้ยินเสียงฆ้อง เสียงกลอง เสียงระฆัง ดังแว่วออกมาจากป่ารอบๆหมู่บ้าน พอตกดึก ก็จะได้ยินเสียงสวดภาษาแปลกๆ ที่ฟังไม่รู้เรื่อง ไม่เคยได้ยิน ฟังไม่ออกว่าเป็นเสียงสวดอะไร แต่รู้ว่าเป็นเสียงสวดอย่างแน่นอน หลายคนก็สันนิษฐานกันไปว่า แถวนี้อาจจะเป็นเมืองเก่าโบราณ ภาษาที่ใช้สวดก็เลยเป็นภาษาโบราณฟังไม่รู้เรื่อง บ้านเมืองหรือสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ของพวกเขา อาจจะอยู่ในป่ารอบๆหมู่บ้านแห่งนี้ เมื่อถึงเวลาเหมาะ เวลาควร คนในหมู่บ้าน จึงได้ยินเสียงสวดแปลกๆนั้น เป็นอย่างไรบ้างครับท่านผู้ฟังทุกท่าน หมู่บ้านของท่านนั้นเคยมีแบบนี้ไหมครับ แต่ผมเชื่อว่าต้องมี ถึงจะไม่เหมือนกันเลย เรื่องแปลกๆน่ากลัวน่ากลัว ก็ต้องมีบ้างเป็นธรรมดา คลิปหน้าผมจะนำเรื่องเล่าแปลกๆ น่ากลัวน่ากลัว หลอนๆ มาเล่าให้ฟังอีกนะครับ ให้กำลังใจช่อง Thaisaranae กดติดตามได้ที่นี่เลยครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ